PLANB PLANB ครับ P L A N B นะครับ บริษัท PLANB Media จำกัด เป็นป้ายโฆษณานะ ผมจำได้เขาเป็นป้ายโฆษณานะครับ มาดู fact sheet ให้ เป็นป้ายโฆษณาครับ อืม มันจะมีป้ายใหญ่ๆแล้วขวาล่างสุด ขวาล่างสุดมันจะมีชื่อบริษัทเป็น PLANB จำได้นะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ โอ้รายย่อยถือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบเยอะละ รายใหญ่เป็นบุคคลมี วี จี ไอ ถือด้วยนะจ๊ะ กองทุนก็มีกองทุนเพียบเลยครับ ข้างล่างกองทุนประมาณ สี่ห้า กองทุนแล้วนะครับ ไทย ดี วี อาร์ ถือเขาเป็นกองทุนด้วยนะนะครับ ความรู้สึกผมนะ งบการเงินครับ หนี้เกือบเยอะแล้วครับ หกพัน กว่าล้านแล้วนะครับ สินทรัพย์ หมื่นสองพัน นะ แต่กำไรก็ทรงๆในแนวทรงๆครับ ปี หกสาม เป็นธรรมดาครับ ต้องลดลงไปอยู่แล้วนะครับ เป็นธรรมดาเนาะ สี่ร้อยหกสิบ ล้าน หกร้อยสี่สิบสอง ล้าน เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้าน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านนะครับ อาร์ อี ยังไม่ดีครับ ยังไม่สิบ ปันผลก็ขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยครับ ดูกราฟ PLANB ครับ ถ้ายังไม่ผ่าน หกบาทสี่สิบ ก็ยังมองเป็นลงอยู่นะครับ เดนะ ดูภาพใหญ่ก่อน ดูมันก็พอ เข้าตลาดปี สองพันสิบห้า โอ้ เข้าตลาดปีเดียวกับผมเข้าตลาดเลยนะครับ ทำแนวรับอยู่ สามบาทเก้าสิบสอง สตางค์ ทำราคาสูงสุดอยู่ เก้าบาทเจ็ด ปรับฐาน สองบาทสี่สิบแปด หลุดแนวรับนี้มาครับ หลุดแนวรับ สามบาทเก้าสิบสอง สตางค์ เขาเรียกว่าจบรอบไม่สวยครับ จบรอบไม่สวยนะ ตีเส้นเทนสะกดจาก เก้าบาทเจ็ด ครับ ลงมา สองบาทสี่สิบแปด ปรับเป็นเดย์ อ่า ตีสักเส้นนะ ไม่ตรง ปรับมาปรับ โอเค ย่นมาหน่อย PLANB เริ่ม rebound จากสองบาทสี่แปดมา ยืนสี่บาทก่อนครับ แต่ยืนแข็งแรงจะมองห้าบาทถึงห้าบาทห้าสิบนะ แต่เส้นสองร้อยวันบอกว่าคุณต้องยืนเหนือหกบาทสี่สิบก่อน ตอนนี้หลุดอีกแล้วนะครับ ขึ้นมายืนไม่ได้เลย ตั้งแต่เป็นเก้าบาทเจ็ดนะ ถ้ายืนหกบาทสี่ไม่ได้อาจจะปรับฐานอีกรอบนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงมาได้เท่าไหร่นะ อ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวรับ แนวรับใกล้สุดหกบาทห้าตังค์ ราคาปัจจุบันหกบาทสามสิบ ตลาดยังเปิดอยู่นะครับ แนวรับถัดมาห้าบาทเจ็ด แนวรับหลังพิงฝาอยู่ห้าบาท โอ้ ถ้าแพน บี หลุดห้าบาทนี่ จะลงได้ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ลงได้ลึกนะ แนวต้านแรกหกบาทหกสิบห้าเนี่ยกลับไปยืนได้เนี่ยเป็นขาขึ้นละ นะครับ แนวต้านถัดไปเจ็ดบาท แนวต้านถัดไปเจ็ดบาทยี่สิบห้า แนวต้านถัดไปเจ็ดบาทห้าสิบครับ และแนวต้านที่จะขึ้นแรงๆแล้วผ่านได้ก็เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แต่ตอนนี้ผมอยากให้ขึ้นหกบาทหกสิบห้าก่อนนะครับ จะดีกว่านะ แผนแผน B ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูก่อน ยอดมันเท่าไหร่ ยอดมันเก้าบาทเจ็ด อ่า ประมาณนี้ สรุปแผนแผน B อีกรอบครับ แนวรับหกบาทห้าตังค์ คือมันหลุดตั้งแต่หกบาทสี่สิบแล้วนะ หมายถึงเทรนด์น่ะมันเป็นลงตั้งแต่หกบาทสี่สิบแล้วนะครับ ราคาปัจจุบันหกบาทสามสิบนะ ตลาดเปิดอยู่นะ แนวรับถัดไปห้าบาทเจ็ด แล้วแนวรับหลังพิงฝาห้าบาทไม่ควรให้หลุดครับ ถ้าหลุดไปเนี่ยมันจะลงไปสี่บาทหรือว่าสามบาทได้นะครับ แนวต้านแรกหกบาทหกสิบห้า ถ้ายืนได้จะกลับเป็นขาขึ้น เจอกันเจ็ดบาท เจ็ดบาทยี่สิบห้าตังค์ เจ็ดบาทห้าสิบตังค์ และ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ครับ แต่มองไกลๆมันก็ถ้าถ้าคุณยืนหก หกบาทหกสิบห้าได้เจ็ดบาทก็ไม่แปลกนะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะ ว่าเขายืนแล้วทรงเขาเป็นยังไงครับ ยังปิดเขียวปิดอะไรไหมแรงซื้อเยอะไหมนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะ ผ่านเจ็ดบาทได้ก็เจอกันแปดบาทเก้าบาทครับ เก้าบาทเจ็ดก็คงไม่ไหวนะ มันเป็น แรงขายเยอะแน่ๆตรงนั้น มันเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ในรอบนี้นะครับ ถ้ายืนหกบาทสี่สิบได้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังมองเป็นลงอยู่นะครับ จบแผนแผน B ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ